นะครับ อันนี้ช่อง Akaram 15 นะครับ ที่เห็นอยู่นี่คือผมก็คือเปิดโคมผมจะนอนแล้วนะครับ ผมก็เลยเปิดโคมไฟให้เจ้าคัพเค้กนะครับเพราะเดาว่าเจ้าคัพเค้กน่าจะเป็นตัวผู้ที่ร้อง ใน2คืนที่ผ่านมานั้นนะครับ ที่ผมนอนไม่ค่อยหลับนะครับ แต่มาเมื่อคืนนี้ผมทดลองทำแบบนี้ นะครับกับเจ้าคัพเค้ก ก็สรุปว่า ผมก็นอนหลับสบายทั้งคืนไม่ได้ยินเสียงอะไรนะครับ เพราะว่าผมจริงๆเจ้า ปิกาจูตัวมันใหญ่กว่านี้นะ ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นคนร้องมากกว่า แต่ว่าดูถุงใต้ คางมันอะ มันไม่มีนะ ก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นตัวเมีย แต่เจ้าคัพเค้กเนี่ยมันตัวเล็กกว่าอีกอะแต่ถุงใต้คอมันเยอะมากเลย ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นตัวนี้ที่ร้องนะฮะ ผมก็เลยจับมา นี่แหละ ส่องไฟไว้แล้วเดี๋ยวผมจะหาอะไรมาปิดตรงนี้หน่อย ไม่ให้แสงมันแยงตานะครับผมจะนอนแล้วนะฮะ ก็เมื่อคืนนี้ก็ได้ผลนะฮะแต่ผมลืมถ่ายคลิปไว้ คืนนี้ก็เลยถ่ายให้ดูนะฮะว่า ทำแบบนี้ครับช่วยได้นะครับ เอาโคมไฟส่องเอาไว้ ให้กบมันคิดว่าเป็นเวลากลางวันนะฮะมันก็จะไม่ร้องนะครับ ก็ลองดูครับลองดูผมทำแล้วได้ผล 100% ฮะ หรือว่าเมื่อคืนนี้ผมหลับสนิทไม่ได้ยินเสียงไม่แน่ใจนะ แต่ผมก็ไม่ตื่นมาแล้วกัน นะครับ confirm ว่าได้ผลนะฮะ 100% เดี๋ยว กบผมมีกบหลายตัวนะ มันอาจจะโตขึ้น อาจจะเป็นตัวผู้บ้าง ผมอาจต้องหาวิธีใหม่ นะครับอาจต้องหาซื้อโคมไฟใหม่นี่ชั่วคราวไปก่อนใช้ไฟจักรยานนะฮะ เดี๋ยวผมจะหาซื้อโคมไฟหรือไม่ก็ประดิษฐ์ โคมไอสายไฟแบบเนี้ย ประดิษฐ์เนี่ย หลอดไฟ LED แบบนี้นะครับ อาจจะใช้วัตต์ที่มันน้อยๆนะฮะ แล้วก็มา ถ้าใช้หลายกล่องอะใช้ไฟจักรยานแบบนี้มันไม่พอนะฮะ ก็เดี๋ยวค่อยมาดูในอนาคตว่า จะเป็นตัวผู้กี่ตัวนะ แต่ วันนี้คือ1ตัวก็จัดการแบบนี้ไปก่อนนะครับ โอเค เพื่อนๆเจอปัญหาแบบนี้กบร้องเสียงดังตอนกลางคืน กบตัวผู้นะครับ ก็ใช้วิธีนี้แก้ไขได้นะครับผม ครับ สวัสดีครับ